สวัสดีครับวันนี้พามาชมบอนกระดาษด่างครับ เคยให้ชมแล้วแต่ว่าตอนนี้โตมากนะครับก็เลยเอามาให้ดูอีกรอบครับ นี่แต่ละใบครับ สวยมากๆเลย ครับด่างทุกใบ อยู่ที่ว่าจะด่างมากด่างน้อยครับ สวยมากๆครับลองชมครับ นี่ ต้นก็ใหญ่มากนะครับตอนนี้ใส่เข่ง ใส่เข่งใหญ่ไว้นะครับก็ใหญ่ใช้ได้แหละเข่งนี้ครับ ส่วนหน่อก็เริ่มมีบ้างแล้วนะครับนี่นี่นี่คือผลผลิตของเขานะครับหน่อของเขา ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มสวยไล่จะทันแม่แล้ว นี่ครับนี่เป็น นี่เป็น ต้นแรกนะครับแล้วก็ให้หน่อมาแล้วจริงๆให้มากกว่านี้ครับแต่ว่านี่คือหน่อใหญ่ก็เลยเอามาไว้ใกล้ๆกัน ต่อไปเป็นอีกต้นนะครับซึ่งใหญ่มากอันนี้ซื้อมาจากต่างประเทศนะครับไม่แน่ใจว่า อินโดหรือเปล่า แต่ว่าพอดีเอามาปลูกลงดินไว้มันก็เลย วันก่อนฝนตกหนักครับล้ม ตอนนี้ย้ายมาลงกระถางครับก็เลย ย้ายมาลงเข่งนะครับตอนนี้ย้ายมาลงเข่งก็เลย ก็เลยเริ่มฟื้นแล้วนะครับมีหลายใบที่ที่เสียไปก็เลยต้องตัดออกครับ นี่นี่นี่แทงยอดใหม่ครับ ต้นที่สอง ต้นใหญ่ต้นที่สองนะครับ ย้อนกลับมาดูต้นใหญ่ต้นที่หนึ่งครับนี่ยอดใหม่ของเขาครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับยอดใหม่มาก็ด่าง ต้นนี้นี่คือด่างทุกใบเลยครับแล้วก็ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ สวยมากๆหากท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับเอาไปปลูก เล่นๆบ้างก็ ทักเข้ามาคุยได้นะครับมาขอแบ่งได้ ราคาไม่แพงอยู่แล้วครับ ครับสวัสดีครับ